นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนอและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นาทีทองเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ นาทีทองเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมีทั้งหมด3สูตรนะครับเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะสูตรที่1หลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก2บวก1บวก4และบวก1นะครับมาเริ่มเลยนะครับ6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก1เป็น12บวก4เป็น16บวก1เป็น17นะครับ มาดูสูตร ถัดมาเลยนะครับเนาะ หลัก10บวกกัน2ครั้งหลักหน่วย บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก1บวก2บวก1และบวก1นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ8บวกกัน2ครั้ง8 2 16นะครับ16บวก7เป็น23บวก3เป็น26บวก1เป็น27บวก2เป็น29บวก1เป็น30บวก1เป็น31นะครับ มาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ สูตรที่3นะครับหลัก10บวกกัน1ครั้งหลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่างบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก1บวก4และบวก3บวก1นะครับเนาะ6บวก3เป็น9นะครับ9บวก8เป็น17โทษที9บวก8เป็น17ถูกต้องแล้วเนาะ17บวก1เป็น18บวก4เป็น22บวก3เป็น บวก1เป็น6นะครับเราได้สถิติกันแล้วนะครับเนาะเราก็มาเทียบเคียงสูตรกันนะครับเนาะ ก็เทียบเคียงสูตรกันนะครับว่าตัวไหนตัวเด่นหลักเด่นรองเนาะ9มี1 9มี2 1มี1 1มี2 2มี1 2มี2 6มี1 6มี2 6มี3 7มี1 7มี2 7มี3 0มี1 8มี1 5มี1นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ทำให้เป็นแนวทางเนาะ ก็จะได้นะครับ 6 7 6 9 6 1 6 2 7 9 7 1 7 2 9 1 9 2 1 2นะครับเนาะ สถิติฮานอย นาทีทอง นะครับวันที่ 27 นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน ที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคลิปนวลในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคำนวณแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะช่วงเย็นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ